สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ น้อยนะคะอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย
แปลงมันของพี่น้อยกี่ไร่
7 ไร่อยู่นี่นะ
เห็นบอกว่า5 เดือนแล้วเนาะ
จ้า5 เดือนแล้วค่ะ ไม่เคยถึงน้ำเลย
คำว่าไม่เคยถึงน้ำเลยก็คือพูดง่ายๆ
บ่มีฝน
ไม่มีฝน
จ้ะ
ตั้งแต่ปลูกเลยใช่ไหม
จ้ะแต่ปลูกบ่มีฝนแล้วก็บ่ได้ขึ้นน้ำมันบ่มีแนวขึ้นก็เลยปล่อยธรรมชาติ
ร้อนไหมร้อนไหม
ฮ้อนจนนั้นพูดแล้วว่าเขาเจ้าว่าสิตายนี่บ่ตาย เพราะว่าตอนนั้นเขาแซ่โพที ลำมันอ่ะนะมันทนแรงมาเบิงคือสิตายบ่ตายดึงขึ้นอ้าวผัดมีหากอยู่แล้วโปกไว้นี่น่ะขึ้นแล้วก็เลยเอาสีดเอาไอ้โฟทีกับไอ้โฟซอยสีดนะสีดใส่มันก็ทนแรงได้มันก็เบิ่งสิตายก็บ่ตายจักเทื่อมันก็เป็นแห้งๆไปสินะ ก็ขึ้นไปของมันขึ้นไปเรื่อยๆบัดนี้มาเบิ่งหัวอ้ามันก็มีหัวอยู่ตัวนี่วะหาแต่มาเบิ่งนี่เนี่ยหาแต่มาเบิ่งเพราะอาจารย์ได้นี่หัวนี่ก็ได้นะโอ้ทำ
<laughs> นะครับ ก็คือไม่ได้ขุดมาดูก่อนเลยใช่ไหมก่อนหน้านี้มาขุดพร้อ
จ้า บ่ มาตั้งแต่2-3 เดือนหันก็ได้ซ้ำนี่แหละ
มผมเนี่ย
ยามันถอมันแรงมันปวดมากสิใหญ่ซะบาดมาเบิ่งเอ้ามันก็ใหญ่อยู่ตัวนี่ได้เงินอยู่
อย่างนี้ได้เงินแน่นอนได้เงินแน่นอน
<laughs> ได้เงิน ว่าสิสีดอีกแค่2 เทื่อลองตามที่อาจารย์แนะนำเบิ่งว่ามันสิจังใดลองเฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
ลองแทะบ่ดูแทะบ่ดูขวดน้ำนี่มั้ง
เนี่ยใหญ่เกินขวดน้ำไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะนี่นะครับถือว่าใหญ่เกินขวดน้ำแล้วนะครับก็จะมีเฉลี่ยลงไปเนาะนะอันนี้ใหญ่เกินขวดน้ำแล้วฮะนี่ฮะ นี่ครับเกินขวดน้ำไปแล้วแล้วก็ออกรอบตัวด้วยเนาะ
ออกรอบออกเป็นวินั่นเลยออกรอบเลย
นะครับ ก็แสดงว่าเริ่มต้นพี่น้อยเริ่มต้นจากแช่ท่อนพันธุ์ด้วย 4T แล้วก็ฉีด 4T กับโฟซอย
จ้ะ
แล้วแปลงที่เขาไม่ได้ใช้เหมือนเราที่เขาปลูกพร้อมๆเราเป็นยังไงบ้าง
ตายก็อีเบิดแล้ววันนี้เพิ่นก็เลยมาถามมาใส่อย่างเขาเจ้าก็มาเอาน้ำลายอยู่แน่แล้วก็เอาไปซองหนึ่งไปลองเมื่อวานนี้เพิ่นก็มานั่นนำ
ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าปีนี้เราเจอสภาพแล้งต่อเนื่องนานมากครับท่านผู้ชม
อยู่ แน่ พอดีเขาโชคดีที่มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาลองใส่เบิ่ง
แล้วเห็นพี่น้อยปลูกรอบนี้ปลูกค่อนข้างถี่หน่อยประมาณ
ที่
50 เซนเป็นเพราะอะไรครับ
จ้ะ อยากได้ล้ำมาเฮ็ดขยายพันธุ์จ้ะ
นะครับ
ล้ำมันหายากก็เลยปลูกเอาล้ำก่อนแต่ว่าก็ได้หัวน้ำก็ สุดยอด
นะครับปกติแล้วเราจะแนะนำให้ปลูก60 เซนขึ้นไปนะครับในส่วนของระยะต้นแต่เนื่องจากว่าแกอยากได้ท่อนพันธุ์แกก็เลยปลูกระยะ50 เซนซึ่งเป็นระยะขยายพันธุ์นะครับแต่ปรากฏว่า
ก็ได้
ก็ยังได้หัวแล้วหัวดีด้วยค่อนข้างใหญ่ยาวเลยเดี๋ยวฝนลงมาเนี่ยจากมือ2มือเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะใหญ่และยาวกว่านี้อีกเยอะเลยคิดว่าแปลงนี้จะขุดตอนอายุกี่เดือนครับ
เบิ่งเนาะ ทีแรกว่าสิขุด7 เดือนนี่แหล้วบัดนี้มันแรงมันนึกว่ามันสิบ่มีหัว ก็เลยสิบ่ขุดว่าสิขุดสิงหากันยาวันนี้กันบ่มีเงินก็สิได้ขุดตัว
ขุดเอาตังก่อน
บ่เอาตังค์
เพราะว่าท่อนพันนี้ก็น่าจะอีกเดือน2
ได้
เดือนก็กำลังดีแล้วเนาะท่อนพัน
จ้า ลองเฮ็ดลองเบิ่งอยากให้เปิดใจนะคะ
สุดยอดจริง
สินค้าแต่นี่ก็บ่เคยบัดนี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยลองลองแล้วมันได้ผลผลิตภัณฑ์นี่ดีโฟทีน่ะดีดีลองอยากให้ลองเบิ่งว่า เพื่อของเฮามันสิบ่ได้ตายสิบ่ได้ลงทุนใหม่เนาะ
เรามาดูหน้าตาผลิตภัณฑ์ก่อน อันนี้ 4T ใช่ไหม
โฟทีนี่แหละใส่ตัวนี้แซ่ล้ำก่อนปลูก จ้า
นะครับ ใช้ 4T แช่ลำก่อนปลูกแล้วก็มีโฟซอย
ก่อนปลูก แล้ว ก็โฟซอยสีดปลูกแล้วสีดบำรุงดินด้วย
นะครับ ด้วยโฟซอย
ด้วยโฟซอยดินแล้วเนี่ยเห็นบ่ดินซุนพุ่นดีเห็นบ่เนี่ย
นะครับ ถามตรงๆเลย แต่ก่อนไม่ได้ใช้โฟซอยดินมันเป็นยังไง
โอ้ยบักจกเป๋งเป๋งพุ่นแล้วซับสองเทือก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ยังว่านี่เห็นบ่ควันยังว่า เออก็ยังว่าถือว่านั่นอยู่เด้
มันนุ่มขุดง่ายเนาะซุยดีด้วยนะฮะ แล้วตัวนี้มีประโยชน์อะไรยังไง
ตัวนี้นี่สีดให้มันลงหัวสีดเทือนึงแล้วเนี่ยว่าสิสีดอีกนี่อีกสองเทือนี่ลองเบิ่งเนี่ย
ครับ
ว่ามันสิใหญ่กว่านี้บ่เนี่ย <laughs> อยากได้ใหญ่กว่านี้อีกเนี่ย
ก็คืออะมิโนแบล็กเนาะ
มันสิได้ผลแบบนี้เลยเนี่ย มาได้สิติดใจได้เนี่ยผู้ใดก็มาเห็นเนี่ย ผู้ใดเข้าผู้ใดออกนี่ก็เห็น
นะครับ สรุปว่าพี่น้อยก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์มากี่ปีละ
2 ปีแล้วค่ะปี
2 ปีแล้ว
จ้ะ
นะครับ
ปีแรกหันยังบ่ปานใดยังไล่เนี่ยบ่ใส่เนี่ยเพราะว่าก็บ่มั่นใจผลิตภัณฑ์เนาะวันนี้ปีนี้ลองเอาจริงเบิ่งเออมันก็เห็นก็ถือว่าโอเค ผ่านอยู่ได้ดีอยู่
แล้วถามตรงๆเลย5 เดือนเนี่ย รุ่นเนี้ยใส่ปุ๋ยหรือยัง
ยังเลยยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยนะ
ยังไม่ใส่ปุ๋ยเลย
ยังบ่ทันได้ใส่เลยมันบ่มีฝนใส่ไปก็บ่กินได้อาจารย์
เออจริงเนาะ
เออมันมีแต่สีดอันนี้แหละ
แล้วคิดว่าจะใส่ปุ๋ยไหมแบบนี้
อ๋อมันได้เลยเด้ <laughs> สีดนี่อีกสองเทื่อลองเบิงสิลองเบิงแปลงนี่สิบ่ใส่ปุ๋ย มันสิเป็นจังไดมันสิได้บ่
5 เดือนขุดมาเจอแบบนี้เกษตรกรบอกว่า ก็ไม่ได้อยากใส่ปุ๋ยแล้วครับ เพราะว่าปุ๋ยมันแพงเนาะ
ปุ๋ยแพง
แล้วก็
สีดอีกสองเทื่อก็ได้แล้วเนี่ย
ถือว่าเป็นการลดต้นทุน
จ้ะ
นอกจากลดต้นทุนแล้วยังเพิ่มผลผลิต และที่สำคัญครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
จ้ะ